ว่าแต่ว่าแต่หนูพืชยางออกมาดึกดื่นเที่ยงคืนตีสามตีสี่ยางมานี่
บ่แล้วตื่นจากแผลตีสองคน
พูนไปยังที่
นอนบ่หลับ
นั่นแหละนอนไว้นอนแต่เว้นนอนจากทุ่ม นอนจากทุ่ม
นอนสองทุ่ม
มันต้อง
นอนสองทุ่มนอนบ่ได้ดอก
นอนสองทุ่มตื่นตีสอง
เออ
กาสั้นก็ต้องนอนประมาณหกทุ่มสิตื่นหกโมง
อ๋อ เนี่ย เมื่อนั้นไปตอนหกทุ่ม แล้วมันไผออกปากไผเจ้าเจ้าเท่าหาก็บ่เห็นมาเบ็ดเท่าหาก็บ่เห็น
นั่น เป็นเป็นไผปะนี่
บ่เห็น
ตื่นขึ้นมาหกทุ่ม
เออเออตื่น
ได้ยินเสียงคนเว้า
เออ
แต่ว่าบ่เห็น
บ่เห็น
บ่แม่นเปิดโทรทัศน์ลงบ่นี่
บ่แล้ว
แปลว่าเสียงโทรทัศน์เสียงโทรทัศน์เครื่องข้างๆนี่นี่
ไปถึงแล้ว
บ่เครื่องข้างๆเครื่องเสาเตี้ยสิเครื่อง ปลาปูสิเครื่องพ่อใหญ่นาสิมีมีมีเสียงโทรศัพท์เอ้ยเสียงโทรทัศน์ ฟังไปฟังมาหูแวหูแว โอ้ยจังนี้ เมืองในกาจักโมงในกาเมืองให้จักโมง เมืองให้ร้านนี่นี่ร้านจับโทรศัพท์อยู่นี่ร้าน
ฮะ จังว่า
เจ็ดโมงยัง
เจ็ดโมงครึ่ง
เจ็ดโมงครึ่งแล้วบ่
เออ
ห่วยต้องพาออกไปหน้าเดี๋ยวนี้ ออกไปนำกันแล้วหน้านี่บ่ออกไปเถื่อเลย โอ้ย อัน โอ้ย
เจ็ดโมงครึ่งแล้ว
เจ็ดโมงครึ่งเราอันผู้เฒ่าหิวข้าวแล้วเด้อนี่หิวข้าวยังนี่หิวข้าวยังนี่ หิวข้าวยังนี่
ยัง
ยังพันหิว
ยังยัง ว่าจะกินข้าวแล้วกินยาทันใจ
กินหยังยาทันใจ
เป็นหยัง
มันเร็วโพด กินยาทันใจมันเร็วโพด
โอ้ยต้นต้นน้ำที่ทันใจแน่
กินตัวอื่นก็ได้ตัวกินซาๆเนี่ย กินยาทันใจมันเร็วโพดอย่ากิน เฮ็ดปันวัยรุ่นโอ้ย
มันมันปวดหัวตาย
บ่
ว่า
กินกินใส่จากซองใส่จากซอง
ฮะ
ยาทันใจจากซอง
เท่าเดียวตัว
กินกินมือเดียวซองเดียว
เออ
แต่ว่าอันน้ำใสๆนั่นกินมือหนึงจะเถื่อนี่
สองเทื่อเมื่อแรกกับเช้า
วันนี้กับเช้าเอายากระใสไว้อย่างนั้นซั่น จำนี้เก่า
เออ
เออเออเออ โอ้ย
ซื้อยามันให้แน่เด้อ
ยาหยัง
อินบีเซฟ้า
บ่ฮู้จัก
จังไรยังบ่ฮู้จัก
บ่ฮู้จักผมบ่ฮู้จักยา ฟังแต่ชื่อผมยังงงเลย ยาเป็นแนวใด
อินบี
ฮะ
เส้นฟ้า
บ่ฮู้จัก
โอ้ยบ่เคยใส่ของท่านแม่บ่เคยใส่
เออบ่เคยใส่บ่จักเออ
ท่านแม่บ่
เออ
บ่ฮู้จักเลย
บ่เคยเออบ่เคยใส่บ่เคยใส่ จักยาหยัง
ตามร้านค้าเขาฮู้ตัว
บ่ โอ้ ยังบ่ กับข้าวซอสน่ะมีจิ้งหรีดแล้วก็มีอีหยังก็ดักแด้
อืมมันแก้มาใส่
แล้วก็มี ปลาสม
ฮะ
ดักแด้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หยังก็ไม่รั่งให้
บ่
หยังว่า กับข้าวเช้าพ่อใหญ่มีหยังใส่ว่าเพิ่นสิได้เนื้อบ่ ไปได้เนื้อไผ
ตักแล้ว ขาบว่านบ่
แน่ อนุบ่ได้เอาไว้บ่
บ่
ไปหยังคือบ่เอาไว้บ่อยากกินแล้วบ่
บ่ได้มันบ่ได้
หมายถึงว่าเนี่ยมันบ่ได้มันหมดก่อน
มาก่อนบอกเขาบอกคู่กัน
ก็ไปหามาเองที่บัดนี้
ฮะ
ไปหามาเอง
หาอย่าง
หางัวหาเนื้อดิ
โม้ยบอกไปหรอก ที่คาดไปบ่มีทุน
บ่มีทุน
เออ
ก็หาหมู่ไปนำติ
เนี่ย มันก็บ่มีทุนทุกวันล่ะ
บ่ พอแต่เอาลงเบิดคนเอาเด้อ
บืดคนเอาอยู่
ยังว่า
คนไปถามเบิ่ง
มื้อนี้สิไปไสมื้อนี้สิไปหาปลาหรือไปนามื้อนี้
ก็อยู่บ้าน
อยู่เฮือนไหนสิมีหมู่อยู่เป็นหมู่
นี่
ไปนาก็บ่มีหมู่เว้านำอยู่เฮือนบ่มีคนเว้านำเฮ็ดจังได๋
บ่ บ่
ไปไปไปนานํหลาน
ไปยัง
ก็ไปเรียนกันอยู่นาอยู่หลาน หลานสิพาลงสระ
รักษาใด
สระใดมีน้ำก็ลงนั่นตัว
อืม
มีปลามีปลาก็เว้ากันทีหลัง
เออนั่นน่ะสาระคู่
สาน้องครูลงให้เขาจับบ่
บ่จับดอกขันหานลง
เอ้ย
ไป
มีแต่สิไปเรียนน้ำเท่านั้นเลย
มา
ไปเรียนน้ำเรียนมวยทะเลเท่านั้นแหล้ว
เออวางน้ำหองพูนหองกระทุนไปที่แล้วกับพญายเหลิม
บ่
พญายเหลิมอยู่หาน
สาเพิ่นบ่สาในห้องกระทุนบ่
เออ
เขาให้หาอยู่บ่
อืม
ไปแล้วไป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 ห้องไปหาสอนหาหยังติล่ะ โอ้ ยังว่า
ไปบ่ได้ดอก
เป็นหยังว่าไปบ่ได้ ข้าวเช้าบ่ทันได้กินแม่นบ่นี่
ฮะ
ข้าวเช้าบ่ทันได้กิน
ยาบอสมันนี่บ่
อืม
ตกมกปลาวะ
ไผไผ
ว่าปลาแก้ว
ไผไปหาไผได้ปลาแก้ว
ไม่ก็ซื้อตัว
ซื้ออยู่ไสอีก
ร้านค้า
เอาเขามีอยู่บ่
นี่
ไปหาร้านค้าของเช้าเห็นแต่บักหอยกับอันนี้หยังผำ
อ่าฮะ
บักหอยไข่ผำแล้วก็ไอ้เห็ด
ไม่ได้ ไม่ได้เข้าด้วยแล้ว
โอ้ย
หมดแล้ว
ยังว่า
เฮ้ยปลาผู้ใหญ่หนายัง
ได้พ่อใหญ่นะ
ครับหมอปลาจะอะไรบอก หมอป้าบอก
ได้ยังได้ยังกินข้าวเช้า
เดี๋ยวหมอป้าบอกเท่านี้
ได้
มกมกอยู่ น่า
แน่
เจ้ายังเบิก
หมกปลาแก้ว
หาเต็มกับเจ้าหาลงหา
ถุงถุงเท่าใดถุงเท่าใด
โอ้ยเอ้ย
ตายบ่เห็น
น่ะ
หลานไปยังไงหลานบ่เห็นเฮ็ดจังไดนี่
แก้วบ่
แม่น
หมดแล้ว
บ่หลานไปเห็นแต่บักหอยบักหอยกับเห็ด
บอกหอยก็กินเลยก่อนหัว
บักหอยจูบนั่น
หอยโจมหมดกินแน่
เออ บ่ได้กินดีเก่า
เออเพิ่นเอาปลาแก้วก็แล้ว
อ่ากับกับข้าวเช้ามื้อนี้ หนูพืชได้ปลาแก้วแม่นบ่ พ่อใหญ่นาก็ได้ปลาแก้ว เอาเอาเอากินปลาแก้วกินปลาแก้วหมกปลาแก้ว
เออหมกปลาแก้ว
เอาเดี๋ยวไปเมืองหมกปลาแก้วอยู่ไสหมกปลาแก้วที่นี่ละ หมกปลาแก้วโอ้นี่เด้หมกปลาแก้ว อืม หมกปลาแก้วหมกปลาแก้ว สุดยอดเลยครับ ว่าแต่หมกใส่ใบตองหมกหมกใส่หม้อโอ้ สุดได้นอนเนี่ยหมกปลาแก้วบ่หลาไปเมืองแล้ว มันบ่แม่นจังซั่น
หมกหยัง
หลานก็ว่าแต่เอาใส่ใส่ใบตอง
อืม
ใส่ใบตองแล้วก็หมก
บ่
แต่ไปนี่นี่เพิ่นใส่หม้อสิเอิ้นต้มก็สิเอิ้นต้มคือว่าหมกหม้อ
ง่าย
ฮะฮะ
ง่ายตัวนี้ง่าย
ง่ายบ่
เออ หักบ่พ้นหาไปทางอีกมันบ่ห่ม เฮีย
อ๋อ
บางทีมันง่าย
กับหมกก็ว่าแต่ใส่ใบตองหมกกันเนาะ
นะ
บัดใส่ใส่ใส่หม้อหมก เขาเชื่อหมกอยู่บ่เขาเชื่อต้ม
บ่ต้ม บ่ได้ต้ม
ก็เว้าให้ร้านเข้าใจในตีแล้ว
ใส่น้ำน้อย
เอาใส่น้ำนิดหน่อย
เออคนให้มันแล้ว คนใส่เกลืออย่างนั้นทุกอย่างแล้วก็หมกทีละอ้อมทีละ
เนี่ยสิว่าอ้อ
เป็นอ้อมด้วยนั่น
บ่แม่นอ้อมบ่
บ่
หมก
หมก
เออหมกก็หมก
เออ
หลานบ่ฮู้เนาะหลานจะมาถาม
นั่นละ
ถ้าเว้าพื้นหมกหลานก็ว่าแต่หมกใส่ใบตอง
บ่
โอ้ย ยังว่า
ผู้เอ็ดบ่เฮ็ดทางนี้เลยนั่น เรียก อ้าวครับ